ก็เกมวันนี้นะคะ เซตแรกถือว่าเราค่อนข้างทำทำได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าเรามาช้าเองเรื่องของเซตสองเรามาพลาดเองเยอะซะส่วนใหญ่แล้วแล้วเขาก็เล่นได้ดีด้วยค่ะวันนี้
อือหือเราเหนียวเขาก็เหนียวอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะวันนี้ต้องชมเขาเลยค่ะ วันนี้เขาก็แบบสู้เราเต็มที่ด้วยค่ะ
อือหือสภาพร่างกายของทั้งทีมตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นแล้วหรือยังคะ
ก็หนูคิดว่าก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เราก็หลังจากที่เราแข่งมาอย่างหนักแล้วเราก็มาในแมตช์นี้เราก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อย
อืม อือหืออาจารย์ด่วนหลังจากที่เกมเมื่อวานนี้เนาะเกมแรกมีมีการปรับแผนปรับแทคติกอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ๆ ก็มีการประชุมกันแล้วก็บอกกับตัวผู้เล่นเองว่าให้เราตื่นตัวมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเราอาจจะดูเหนื่อยๆไป
อืม
ตอนนี้เข้าถึงรอบแปดทีมแล้วครับ ดูเพราะเจอคาซัคกับญี่ปุ่นมองสองทีมนี้ยังไงบ้างครับ
ก็คาซัคกับญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีเลยทีเดียวแต่หนูว่าเราต้องทำเกมของเราในรูปแบบเกมของเราให้ดีก่อนค่ะ
ในในมุมของบีมีตรงไหนที่เราน่าจะต้องปรับด้วย
ก็เรื่องของหนูน่าจะเรื่องของสปีดบอลที่ช่วงจังหวะตีบอลเงี้ยค่ะต้องต้องปรับอีกนิดนึงค่ะ
อือหือเมื่อวานนี้เธอบอกว่าเออแฟนๆลุ้นเหรียญทองนักกีฬาเองก็ลุ้นเหรียญทองเหมือนกันอ่ะความหวังความคาดหวังในการไปเหรียญถึงเหรียญทองในเอเชียนเกมครั้งนี้ค่ะ
ก็สำหรับเอ่อการคาดหวังของนักกีฬานะคะพวกเราก็แน่นอนค่ะพวกเราก็อยากได้เหรียญทองอยู่แล้วค่ะแต่พวกเราไม่อยากจะกดดันตัวเองพวกเราก็จะทำทุกแมตช์ให้ดีที่สุดค่ะ
อืมพี่พี่เมื่อวานนี้พี่หน่องกับพี่กิฟมาเชียร์เนาะได้มีโอกาสคุยกันบ้าง
ยังยังไม่ได้เจอเลยค่ะเพราะว่าเราขึ้นรถแล้วก็กลับหมู่บ้านนักกีฬาเลยค่ะ
อ่าฮะโอเคอ่ะมีอะไรอยากจะบอกถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเลยค่ะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็เชียร์พวกเรามาลุ้นเหรียญกับพวกเรากันนะคะขอบคุณค่ะ